พี่พชร์จะแนะนำเด็กคนที่โดนกระทืบเนี่ยให้เขาทำยังไง
ก็ต้องบอกผู้ปกครองว่า
ไปฟ้องพ่อแม่
หรือว่า ฟ้องอาจารย์ฟ้องผู้ปกครองไปบอกก่อนให้รู้ว่าเนี่ยผมโดนอย่างนี้อย่าไปเก็บไว้คนเดียวต้องบอกให้ผู้ใหญ่รับรู้
แล้วผู้ปกครองก็จะควรที่จะไปหาอาจารย์ใหญ่ของที่โรงเรี่ยนนะครับเพื่อไปตรวจสอบพฤติกรรมที่มากระทืบลูกเราจริงๆหรือเปล่า
ใช มีอะไรต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยว่าโดนอย่างนี้ อย่าให้เรื่องราวมันถึงบานปลายมาถึงขนาดนี้แล้วคุณครูถ้าเด็กไปบอกคุณครูก็ต้องยอมรับฟัง
ใช่
อืม
แล้วก็ไปถามว่ามันเป็นเรื่องอย่างนี้เป็นจริงไหม
อืม
ครับ
ไม่ใช่คุณครูก็กลัว เพราะได้ข่าวว่าเด็กมีมีดด้วยเพราะว่าคุณครูต้องทำให้เด็กเชื่อใจ
อ่าฮะ
เด็กที่เป็นที่แบบที่โดนรังแกเขาเชื่อใจเขาไว้ใจคุณครูไว้ใจ
อ่า
ผู้ใหญ่ในโรงเรียนได้
แล้วถ้าไปฟ้องครูเรียบร้อยแล้วแล้ววันรุ่งขึ้นโดนกระทืบหนักกว่าเดิม
เออ ว่ามึงไปฟ้องเหรอเออมึงไปฟ้องใช่ไหมมึงโดนเออมึงอ่ะ
มึง ปากดีใช่ไหม ซ้ำหนักกว่าเดิมนี่ต้องทำไงต่อพี่พชร์
หนักกว่าเดิมอย่างเงี้ย เออ
ก็ต้องเอาที่ครูแล้วล่ะครูก็ต้องช่วยไปหาตำรวจมันต้องให้พ่อแม่พาไปป่ะ
หรือไปหาตำรวจ หรือสมัยนี้มีสายไหมต้องรอดการจอมพลัง
ไปถึงการจอมพลังเลยเนาะ
อย่างเงี้ยก็เขาตอนนี้เขาปราบปรามไอ้พวกเด็กที่มัน
เหี่ยวๆนะ
เหี่ยวๆแล้วก็สร้างความ
ไม่
มาเฟีย
เดือดร้อนนะ
ถ้าใกล้ตัวที่สุดต้องบอกครูแต่ครูก็พอเด็กบอกเราก็ต้องใส่ใจด้วยไม่ใช่ไม่ใส่ใจก็ต้องตัวจริงหรือเปล่าทำอย่างนี้จริงเปล่าเรียกผู้ปกครองมาคุยทั้งสองฝ่าย
แต่เด็กส่วนใหญ่ที่ไปกระทืบเขาเนี่ยก็จะเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะเป็นลูกคนที่มีอิทธิพลอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีตังค์ส่วนใหญ่คนที่โดนรังแก จะเป็นคนที่แบบเหมือนมีปม
ลูกชาวบ้านธรรมดา
ลูกชาวบ้านธรรมดาที่โดนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่ว่าพวกอาจารย์พวกครูเนี่ยต้องทำให้เด็กรู้ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งได้เด็กมีอะไรจะได้ไปบอกไปพูดไงเพราะบางทีเด็กบางคนก็ไม่กล้าไง
อืม
ในหนังมีเยอะมากเลยนะเด็กที่โดนรังแกที่บ้านที่โรงเรียนเนี่ย
แล้วพ่อแม่ก็ต้องเชื่อลูกสนใจลูกนิดนึงไม่ใช่ไม่ใส่ใจลูกเลยลูกจะโดนอะไรมาโดน
อืม ลูกกูเป็นคนดีอย่างเงี้ยไม่ควรมีนะ
ไปตีเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง